บอกต่อนิดนะคะ ไก่ทุกตัวไม่ได้รอดเหมือนกันหมดทุกตัว สายเงินอาจจะไม่ถึงที่ตาย เนาะอาจจะไม่ถึงที่ตาย จริงๆ สายเงินเป็นไก่พิการนะคะ ตาเสียไปข้างหนึ่งตั้งแต่เขาโดนชนครั้งแรกเขาก็เลยตาบอด แต่ว่า เนื่องจากเราพยายามมากนะคะ พยายามที่จะเป่าก้นเขานะคะ เอาลมเข้าไป แล้วก็นวดหน้าอกเขานิดๆนิดๆอย่างเงี้ยเหมือนกันเป็นการปั๊มเขานะคะ ให้เขาคืนมา ไก่ทุกตัวอาจจะไม่รอดแบบนี้ แต่สายเงินอ่ะอาจจะมีบุญอุปถัมภ์กันมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า บุญเกื้อหนุนกันมาทำให้สายเงินรอดแล้วมาให้มัมดูแลเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืมครับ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  สายเงินบอกสิ ไม่ใช่ว่าไก่ทุกตัวจะรอดนะครับแล้วไม่ใช่ว่าเป่าก้นและไก่ทุกตัวจะรอด แต่ความโอกาสรอดมันมีนะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสายเงินน่ะเขาเคยช็อกตายมาหลายรอบแล้ว อย่างน้อยๆนะคะเขาจะช็อกตายประมาณ4รอบแล้วนะคะ จากการที่โดนชน3รอบ จากการที่เขากินอาหารไม่ได้ แล้วก็สลบไปในท้องไม่มีอาหารทำให้เขาเพลียมาก ตอนนั้นป่วยนานมากค่ะ กว่าจะรักษาได้ก็เป็นเดือนๆนะคะ เหมือนครั้งนี้สายเงินแก่มากนะคะ สายเงินอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ย พอเขากินข้าวไม่ได้ด้วย แล้วก็เขาโดนจิกด้วยทำให้เราต้องดูแลเขา อันนี้เป็นเดือนที่2แล้วค่ะ แล้วสายเงินก็ฟื้นขึ้นมา แล้วสายเงินก็ดูแข็งแรงขึ้น ตอนนี้เขา เริ่มขันตอนเช้าๆ แต่ว่าเราให้นอนในกรงอบอุ่นนะคะ มีผ้าใส่ให้เขา มีอะไรใส่ให้เขา แล้วก็ตอนเช้าๆเราจะพาเขาตากแดดนะคะ จนถึงเที่ยงหลังเที่ยงก็ให้เขามาอยู่จุดที่มีแดดเป็นจุดๆนะคะ แล้วเขาก็เลยแข็งแรงขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระในการเลี้ยงไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งซึ่งไม่มีมูลค่าอะไรเลย แต่ว่ามันก็เป็นคุณค่าทางใจที่เราอยู่กับเขามานาน และสายเงินเขาค่อนข้างจะรู้ภาษา คือเรียกก็ตาม ทำยังไงเขาก็รู้เรื่อง บอกเขาว่าให้เขาทำยังไงเขาก็จะทำตาม อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ แต่เขารู้นะคะ เขาจะรู้ เขาจะชอบสวดมนต์ เวลาเราสวดมนต์เขาจะทำปากขยิบขยิบขยิบตาม มีวันไหนว่างๆจะอัดเทปที่เขาสวดมนต์ให้ฟังนะคะ เอ๊ะสวดมนต์นี่ไงสวดมนต์ สายเงินสวดมนต์ครับ สายเงินสวดมนต์ครับ สวดมนต์ ใช่ใช่ สายเงินเก่งแบบนี้นะคะ ทำให้เราผูกพันกับเขา เขาก็เหมือน น้องหมา เหมือนน้องแมวในบ้านนะคะ บ้านนี้เลี้ยงทั้งหมา เลี้ยงทั้งแมว แล้วก็เลี้ยงทั้งไก่ ไก่ก็ไม่ใช่ไก่ของเรานะคะ ข้างบ้าน ลูกชายเขาเอาไก่ป่ามาผสมกับไก่บ้าน จนขยายพันธุ์เยอะแยะ เมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วค่ะ แม่เขาไม่สบายป่วยมาก แล้วก็เดินมาหาเราว่าเห็นเราให้ข้าวไก่ เห็นเราช่วยเลี้ยงหมา เลี้ยงไก่ให้ เขาก็บอกว่าเขาคงไม่รอดนะคะ เอามาฝากเราไว้ ตอนนี้เราก็ยังดูแลอยู่นะคะ ดูแลไก่ บ้านเราอยู่ในเมืองค่ะ คับแคบ แต่ว่า นอกบ้านน่ะมีที่ว่างอยู่ เพราะว่าเป็นในเมืองแต่เป็นชานเมืองออกมาหน่อยนึง เขาก็เลยได้อยู่อย่างอิสระ ตอนนี้โชคดีหน่อยที่ข้างบ้านไม่ได้รังเกียจ แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงให้เรา เราก็เลยโชคดีที่มีไก่ บางทีก็เป็นฝูงใหญ่ค่ะ มีเป็นร้อยตัว แล้วก็มีเสียงขันที่ไพเราะค่ะ แต่ว่าปัญหาที่รบกวนชาวบ้านก็มีนะคะ เพราะไก่เนี่ยจะอึอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงค่ะ แต่ว่า ของเรามันมีมาอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราก็เลี้ยงเขา เล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ